แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วยเราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัวก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ลงคลิปเนาะแต่ว่าได้อัปเดต โซนเข้าไปใน Telegram นะครับ ก็จะมีโซนช่วงนี้นะครับ1โซน ช่วงประมาณ27นะครับ โซนนี้เลย27 28นะครับ ก็ผมบอกว่าถ้าเกิดว่ากราฟราคาเนี่ย เขามี confirm เนี่ยเราก็จะ buy ขึ้นไปนะฮะเป้าหมายเนี่ย อาจจะไม่ได้มองไกลมากนะเป้าหมายแรกก็คือโซนนี้นะครับโซนช่วง32ถึง36นะครับ และกราฟราคาเนี่ยก็ได้มีการขึ้นมาเลยนะฮะ ตรงนี้ถ้าใครเข้าไม่ทันนะฮะเขายังย่อมาอีกรอบหนึ่งนะฮะเห็นไหมฮะย่อแล้วก็ไปต่อ แล้วก็ขึ้นไป โซนด้านบนนะครับโซนด้านบนเนี่ยผมก็อัปเดตให้ครั้งหนึ่งนะตอนช่วงบ่ายนะครับเพราะว่าผมเห็นโซนเนี้ย น่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็น gap ด้วยนะครับแล้วก็ QM ด้วยนะฮะก็เลยให้สัญญาณไปนะครับหลังจากที่ผมให้ไปแล้วนะฮะกราฟราคาก็ได้มีการฟอร์มตัวแล้วก็ confirm พักตัวลงมานะครับตรงนี้ ทั้ง2รอบเนี่ย จากโซนด้านล่างนะครับขึ้นมาโซนด้านบนเนี่ยพันกว่าจุดนะครับแล้วก็ จากด้านบนลงมาโซนด้านล่างอีกนะครับก็พันกว่าจุดเหมือนกันนะฮะก็หวังว่าหลายๆท่านนะครับน่าจะได้ออเดอร์บวกไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูแผนวันนี้กันนะครับว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะฮะเดี๋ยวผมขอลบทุกอย่างไปก่อนนะฮะ โอเค กราฟโล่งๆเลยนะฮะล่าสุดนะฮะกราฟราคาเนี่ยเขาได้เบรกกรอบสามเหลี่ยมนี้ไปนะฮะ ก็มีแนวโน้มนะครับที่จะขึ้นไปต่อนะฮะแต่ว่าจะไปต่อที่ไหนได้บ้างนะฮะเดี๋ยว ดูเป้าหมายกันนะครับ เป้าแรกนะครับที่กราฟมีโอกาสไปถึงนะก็จะมีช่วง 2749 นะครับ แล้วก็เป้าหมายต่อไป ตาม Fibo Extension นะฮะ ตามนี้เลย 2749 นะครับ เป้าแรกแล้วก็จะมี 2753 ถึง 2755 นะครับ อันนี้คือแนวต้านถัดไปนะถ้ากราฟราคาเนี่ยขึ้นมาถึงนะฮะ เราสามารถหาแซงกับตัวได้นะครับ มีโอกาสย่อเนาะ โอเค อันนี้สำหรับเป้าขึ้นนะ ชุดนี้นะที่เขากำลังไปนะครับ โซนนะฮะน่าสนใจ ล่าสุดนะครับในกรณีที่ เราจะ follow นะครับ ไปหาโซนนั้นบนนะครับ ก็จะมีโซนที่น่าสนใจ2โซนนะครับเป็น demand เนาะ อาจจะเป็นภาพนี้นะครับ ถ้าเราย่อลงมาเนี่ยเราต้องดู confirm อีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็อาจจะมีการ follow buy ขึ้นไปถึงช่วงบนนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าผมลงคลิปไปแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่ย่อเนี่ย ไม่ย่อลงมารับนะครับก็ไปรอแนวต้านเลยนะฮะ ไปรอเสียแนวต้านกันเนาะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่ากราฟราคานะครับเขา ขึ้นไปแล้วนะฮะ แล้ว2โซนเนี้ยรับไม่อยู่นะครับแล้วเขาเบรกกลับนะครับ ก็ follow sell ลงต่อเลยนะครับ ไปหาเป้าหมายด้านล่าง เป้าหมายล่างนะครับก็จะเป็นช่วง 2734.75 นะฮะ ถึง 2731 อันนี้คือโซนด้านล่างนะครับ ต้องรอการ เบรกกรอบ สามเหลี่ยมชุดนี้ก่อนนะครับเราถึงจะ follow ลงมานะครับ แต่ตอนนี้กราฟขึ้นอยู่นะครับเบื้องต้นเนี่ยเราก็หาจังหวะในการ follow ขึ้นตามแนวโน้มไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปฝืนเนาะแต่ถ้าเขามีการเปลี่ยนเมื่อไหร่เราค่อยเปลี่ยนแผนนะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนในวันนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมมีอัปเดตโซนเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปอัปเดตใน Telegram เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้อยู่ใน Telegram นะครับสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีนะครับโดยเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะกดเข้าได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็น่าจะมีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ